กลัวมานี่เอาสวัสดีครับเร็ว กลัวสวัสดีครับ สวัสดีสวยๆลูกเอามา สวัสดีสวยๆค่ะ ดีก่อน สวยๆครับ สวยๆสวยๆจ้า สวยๆอยากกินหนมไหมลูก สวัสดีครับใหม่สวยๆค่ะ หนูอยากกินหนมไหม เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่ สวัสดีสวยๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยๆค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆ สวัสดีสวยๆลูกเอาใหม่ เอาใหม่อีกเที่ยวนึง อยากกินหนมไหม อยากไหมอ๋ออยากเหรอลูกอยากเหรอ แหละ อยากเลยครับ เอาสวัสดีครับก่อน เดี๋ยวให้พี่ครีมไปซื้อหนมมาฝากนะคะซื้อหนมมาให้นะ ใช่ไหมลูกหนูอยากกินใช่ไหม ใช่ไหมลูก อยากกินใช่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก โอ้ยอยากเลยลูก อ่ะสวัสดีครับเร็ว เร็ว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 ไปหาเพื่อนทำไมนะ หาพี่ทองเหรออ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย กินอะไรเนี่ย อ่ะ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับใครมา ใครมาเอาสวัสดีก่อน สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยๆค่ะ สวยๆอย่าพาไปเที่ยวนะคะอยากไปใช่ไหมลูก อยากไปเที่ยว อ๋อ ก็อยากไปเที่ยวใช่ไหมลูกรอใครอยู่ ง่วงนอนใช่ไหม ง่วงนอนใช่ไหม ไปเที่ยวไหม อ่าถ้าอยากไปเที่ยวสวัสดีครับเร็วเอาใหม่ เอาใหม่ค่ะ สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับกลัวกล้องใช่ไหม กลัวกลัวกล้องเดี๋ยวพาไปเที่ยวป่ะ อ่ะสวัสดีสวยๆก่อนลูกสวัสดีสวยๆจะไปใช่ไหม จะไปใช่ไหม กลัวหิวข้าวใช่ไหม กลัวนี่เลือกกินซื้ออะไรมาให้กินกลัวไม่ยอมกินเลย ใครเขาจะมีตังค์ซื้อให้กินอยู่นั่นน่ะ เนาะเอาสวัสดีครับลูกอ่ะ สวัสดีก่อนเอาเอาครั้งสุดท้ายแล้วเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไปหาซื้ออะไรมาให้กินนะลูกนะ เอาไหม ไหม ได้ไหม หิวใช่ไหมรู้หรอกว่าหิวถ้าหิวสวัสดีครับ หิวสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ หนูน่ะเลือกกินซื้ออะไรมาให้กินก็ไม่กินเห็นไหมทองกินหมดเลยน่ะ เนาะ เอาใหม่อ๋อจะไปเที่ยวด้วยเหรอ จะไปเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครีม พี่ครีมหาขนมมาให้มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหาขนมมาให้อ่ะเดี๋ยวนะอ่ะได้แล้วได้แล้วนมได้แล้วเอาสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน เดี๋ยวเรียกพี่ทองมากินด้วยไหม ขอหน่อย ขอนมหน่อย อร่อยจังเลย อร่อยจังเลย คีมเอาตุ๊กตามาให้น้องหน่อยสิคิม คิม ตุ๊กตามาให้น้องหน่อย น้องไม่มีเพื่อน พี่คิม ตุ๊กตาอยู่ไหนคะ ไอ้ตุ๊กตา อุ้ย ตัวโตจังเลยไม่เอาแล้ว ไหนเพื่อนหนูน่ะลูกอยู่ตะกร้าอย่างพี่คิม แป๊บนึง พี่คิมเอาเพื่อนมาให้ เดี๋ยวเพื่อนเขาจะมาแย่งกินป่ะ พี่คิมเนี่ยไม่รู้เรื่องพี่คิมขี้เกียจเนาะ เอาเพื่อนมาแย่งกินด้วย แบ่งให้เพื่อนกินด้วยไหมลูก แบ่งให้เพื่อนกินด้วยไหมเพื่อนอยู่ตะกร้าน่ะ คิม คิม พี่คิมไม่มาแล้ว อร่อยไหมลูก เดี๋ยวเหลือไว้ให้เพื่อนหนูดูอุ้ย ขี้หวง หมดละ หมดละ หมดละอ่ะ ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับ กว่า ขอบคุณครับแล้ว ขอบคุณครับ